โอ้ยงามหลาย
ย่างไปอีก
งาม
ย่างไปเรื่อย
เดี๋ยวถ่ายเอาดอกไม้หลายงามหลายดอกไม้เลยนะของเอ้ยมันเป็นเพี้ยไหม
ๆย่างไปอีก วุ่นพี่ไปยุ่งของเหลือง
ดอก งามแท้
อ่ะ
โอ้ยเดี๋ยว ว้ายเนาะสะอ่อนเด้เนาะ
สวนแม่ละไมเอง
สวนแม่ละไมตอนนี้ ดอกอันนั้นขึ้นตอนใดเฮ้อดอกทิวลิปน่ะเอยดอกลิลลี่น่ะ อยู่ใส
แล้วคุณลาอ่านยูนี่ยูรี
บ่ว้าย
เอาแล้วบ่นี่
แล้วโอ้ยสะอ่อนเด้เนาะ
เอาบ่เตรียมปลา
กระเทียมป่าอยู่ใสล่ะ
ไม่เห็นเสีย
บ่
เลยมาชวน
เห็นแต่ต้นหอมแหม โอ้ยเนาะเอา เดี๋ยวเอาไปเก็บเอาแหมโอ้ยเนาะแม่ละไมมี
มาเทียมมาไทยเทียมปลา
มีทุกอย่างแหม เอ้ยต้นอันนี้
เดี๋ยวเรามองมันขึ้นมาเห็นปะเทียมปลาข่อยอ่ะ
เออ ป้า เอาปุ้ยเอามาปลูกปีก่อนนะ
อืม
โอ้ยเนาะ
ไม่ต้องไปเก็บไกล
คันที่พ่อพัดแบบนี้เนาะปุ้ยเนาะ
อ๋อกติทอดที่ไข่พอเห็นว่าเนี่ยมันเกิดไหมเห็นว่าเนี่ย
เออ เอาเอามาเอาอันมาช้ำช้ำไว้แบบนี้เนาะปุ้ย
เอามาฝังไว้โหลด
โอ้ยดอกไม้นี่แหม
อันนี้ก็เก็บกินก็ได้เนี่ย เก็บกินแม่
เออ อันนั้นไหม
เคี่ยวสิงโตจ้า
เคี่ยวฟันไอ้ฟุ้งมันเอาไปเฮ็ดชาตัว
อืม
เป็นชาโอ้ยของเอ้ย
นี่นี่เห็นปะ
อืมอันนี้ก็กับลาบ จะกินได้ตัวนี่นะ สะอ่อน อืม